อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธมยังพุทธัสสะภควโตปุปภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญประธานในพิธี ท่านปิยพงษ์ชูวงศ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งหมดแถวตรง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งหมดแถวตรง
ได้นั่งประจำที่นั่ง
สืบสานพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และแนวทางการพัฒนาพื้นที่ตามหลักของอารยเกษตร เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณ แสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จังหวัดราชบุรีจึงได้บูรณาการความร่วมมือเป็นภาคีเครือข่าย ระหว่างคณะสงฆ์จังหวัดราชบุรี โดยวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดราชบุรี สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรี สำนักงานประมงจังหวัดราชบุรี และอำเภอดำเนินสะดวก และวัดในโครงการนำร่องอีกจำนวน 14 วัด จึงได้จัดทำโครงการสวนเกษตรในวัดเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่พระภิกษุสามเณรตลอดจนคนงานในวัดและโรงเรียนในชุมชน และขยายผลสู่โครงการอารามพิรม เพื่อส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์ความรักความสามัคคีในชุมชน ในโครงการสวนเกษตรดังกล่าวนี้ มีพื้นที่ดำเนินโครงการประมาณ 16 ไร่ โดยทางวัดได้ดำเนินการปลูกไม้ผล อาทิขนุนพันธุ์ดี และฝรั่งเวียดนาม มะพร้าวเป็นต้น ซึ่งได้รับผลผลิตแล้ว นอกจากนี้ยังมีพืชผักสวนครัวชนิดต่างๆ รวมกว่า 50 ชนิด การดำเนินโครงการสวนเกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ ได้รับความเมตตานุเคราะห์เป็นอย่างดียิ่ง จากพระเดชพระคุณพระปิฎกโกศลเจ้าคณะจังหวัดราชบุรี เจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม ในการสนับสนุนและอำนวยความสะดวก ปรับเตรียมพื้นที่แปลงปลูก และการดูแลสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรี สนับสนุนพันไม้ผลจำนวนประมาณ 100 ต้น ต้นกล้าพืชผักสวนครัวและปุ๋ยคอก สำนักงานประมงจังหวัดราชบุรีและชมรมผู้ประกอบการปลาสวยงาม สนับสนุนพันธุ์ปลาตะเพียนและพันธุ์ปลาสวยงามจำนวน 25,200 ตัว ชมรมเกษตรกรกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ สนับสนุนพันธุ์ไม้และพันธุ์กล้วยไม้ สวนละมุด100 ปี สนับสนุนพันธุ์ละมุด และหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักเรียนนักศึกษา และพุทธศาสนิกชน ให้ความร่วมมือเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนประมาณ 100 รูปคน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ประธานในพิธีได้กล่าวเปิดโครงการ และเปิดแพรคลุมป้ายโครงการสวนเกษตรในวัดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เป็นลำดับสืบไปค่ะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระปิฎกโกศล เจ้าคณะจังหวัดราชบุรี เจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามด้วยความเคารพอย่างสูง กราบนมัสการพระคุณท่านที่เคารพทุกรูป เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดราชบุรี ท่านเกษตรจังหวัด ท่านประมงจังหวัด ท่านศึกษาธิการจังหวัด ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้นำชุมชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสวนเกษตรในวัด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในวันนี้ เนื่องจากปีนี้เป็นปีมหามงคลที่ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า จะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เผยแพร่พระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ซึ่งผลจากการดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆ จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชน ส่งผลให้จังหวัดราชบุรีมีความอุดมสมบูรณ์ เกิดความมั่นคงทางอาหาร ประชาชนอยู่ดีมีสุข ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใย และทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญ และทรงมีพระราชปณิธานที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่านอกเหนือจากวัดนำร่องทั้ง 15 วัดแล้ว จะขยายผลไปสู่วัดอื่นๆ ในจังหวัดราชบุรีในโอกาสต่อไป กระผมขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณพระปิฎกโกศล เจ้าคณะจังหวัดราชบุรี เจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามเป็นอย่างสูง ที่ได้เมตตาอนุเคราะห์สนับสนุน และอำนวยความสะดวกทำให้โครงการดำเนินไปได้ด้วยดี ขอกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์ทุกรูป และขอบคุณคณะดำเนินงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่ทำให้โครงการดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย และ บรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดโครงการสวนเกษตรในวัดเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
อืม อ๋อสาธุ
เมื่อทุกท่านปล่อยปลาแล้วนะครับหากท่านใดปล่อยปลาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ประสงค์จะ ให้อาหารปลาตะเพียนนะครับ ปลาในร่องสวนเดิมที่มีอยู่แล้วก็สามารถเรียกเจ้าหน้าที่ได้นะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมีอาหารปลาอยู่แล้วนะครับ
ปล่อยด้วยกันท่านผู้ว่าลองผู้ว่าปล่อยด้วยกันจับด้วยกันจับด้วยกัน
ครับ
ปุ๊บ สาธุ นี่อีกถุงหนึ่งอีกถุงหนึ่ง
ในส่วนของปลาตะเพียนนะครับ ได้รับการสนับสนุนจาก
นะ
สำนักงานประมงจังหวัดราชบุรีนะครับ
ครอบครัว
โดยท่านประมงจังหวัดนะครับ แล้วก็กลุ่ม เกษตรกรพันธุ์ปลานะครับ
ตัวเล็กตัวน้อย 1 2 ไป
อ่า
สีทองสวย มีสีทองสวยนะ
มีครับมีสีทองสีแดงสีเหลือง
หลากสี อ้าวมาโยมมาช่วยกัน
ครับเชิญเลยครับเชิญปล่อยปล่อยคลองได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมา มองดูก็ได้นะโยม โมทนาด้วยกัน มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะ
โตวันโตคืนนะคะโตวันโตคืนค่ะ
อ่า ปล่อยด้วยนะครับ เอามือ
ผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านนะครับ ข้างหน้า บริเวณด้านหน้าก็จะมีแปลงผักที่
น้ำ มาช่วยกันแบ่งบุญ
ครับ
ทำเป็นซุ้มเอาไว้ให้เขา คือปฏิบัติระยะห่างๆแล้วก็อยู่รอบๆโคนต้นไม้ใต้เจดีย์
แล้วก็ถือศีลอุโบสถอะไรอย่างนี้ตาม
ใช่ใช่ใช่เป็นแนวรุ่นใหม่
ผมขออนุญาตสมัครไว้เบื้องต้นเลยครับเดี๋ยวชวนหัวหน้าส่วนมา
มาเลย ดี
ตอนที่พร้อมเนี่ยเพราะผมรับปาก หลวงพ่อไว้แล้วนะเดี๋ยว
รอบๆอุโบสถที่จะปฏิบัติธรรมถือศีลอุโบสถเนี่ยหัวหน้าส่วนมาเป็นเพื่อนกันหน่อย
เออ
มารับบุญด้วยกันสักคืนนึง
ใครว่างใครมีโอกาสก็มา
มาถือศีลแปดสัก
เออ
เดี๋ยวสำนักพุทธจัดให้
คืนนึง เดี๋ยวเอาให้พร้อมเมื่อไหร่
เออดี
เดี๋ยวประสานกับทางวัดได้ค่ะ
บอกเลย
ดีดีดี
ในโอกาสแรกใครพร้อมมาด้วยกันกับผม
ได้ค่ะ
อาจจะชวนท่านผู้ว่ามาด้วยก็ได้
ครับเดี๋ยวเชิญท่านผู้ว่ามาร่วมบุญด้วยครับ
ทำ เป็นต้นแบบไว้ให้เยาวชน
ครับ คนภายนอกก็จะได้รับรู้ครับ
นะ ใช่ใช่ เออ อ่ะไป
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเชิญ
เดี๋ยว ทำเป็นโครงการเลย
เดี๋ยวสำนักพุทธทำให้
เออดีดี
ก่อนที่ฝนจะมานะ
เขาจะมีเป็นซุ้มมีหลังคานะ
พระคุณเจ้านิดนึงนะคะ
อ่า
ว่ามีดำริในการ ทำสวนเกษตร
ได้ได้
ให้น้องเก็บภาพอีกสัก
ทางสวนเกษตรภายในวัด
ได้ได้ได้อ่ะ
นะคะเดี๋ยว
ได้รับความร่วมมือจาก
เดี๋ยวค่อย
ปลูกไม้ปลูกนิดนึงนะคะ
สำนักงานพุทธ ยารามนะครับโดยพระคุณหลวงพ่อพระปิฎกโกศลที่ได้รับ
อ่ะไป
ทำเป็นคลิปข่าวนิดนึงค่ะ
ที่ให้ความอนุเคราะห์
ดีดีอ่ะ
แก่ ทางสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดนะครับ
เกียง
แล้วก็ ส่งจะปลูกพันธุ์ต้นไม้นะครับ ก็จะมีป้ายชื่อกำกับไว้สำหรับท่านหัวหน้าส่วนราชการที่ได้สอบ พันธุ์กาไม้ที่เราปลูกวันนี้นะครับ หลักๆก็จะเป็นต้นละมุดร้อยปีครับซึ่งทราบว่า คุณ บุญสุนีเอื้อเทียมนะครับท่านได้ให้ความรู้แล้วก็ได้ให้ความประวัติความเป็นมาว่านะครับ ได้ประสานงานกับกลุ่มเกษตรกรและทางคุณบุญสุนีเอื้อเทียมนะครับได้ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนกล้าพันธุ์ต้นละมุดร้อยปีต้นทั้ง700
เจดีย์ค่ะ น่าจะสวยมากเลยค่ะ
ปีต้นทั้ง7ต้นในครั้งนี้นะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงด้วยนะครับ
อ้าว เรียบร้อยอ้าวขอน้ำขอน้ำ
อันนี้ อันนี้อะไรคะ ละมุดอ๋อที่ว่า100 ปี
ละมุด100 ปีเออ
เยี่ยม
อ้าว